ยินดีต้อนรับสู่ฐานข้อมูลของ Kaiju Friend สัตว์ประหลาดที่ตรวจพบในวันนี้คือเจ้านี่ สัตว์ประหลาดมังกรอวกาศเซตตอน เซตตอนปรากฏครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนโดยเป็นสัตว์ประหลาดสุดทรงพลัง ร่างเหมือนด้วงต่างดาวถูกสร้างโดยเอเลี่ยนเซตตอน ความสูงสูงสุดราว หกสิบ เมตร น้ำหนักสูงสุดถึง สามหมื่น ตัน โครงสร้างลำตัวและหัวคล้ายด้วงหรือแมลงปีกแข็งเกราะสีดำหนาทั้งตัวช่วยป้องกันการโจมตีได้ดีมีเขาสองแฉกด้านบนศีรษะคล้ายเขาของด้วงกว่าง ความสามารถที่เซตตอนสามารถทำได้คือ ลูกไฟอุณหภูมิสูงเกินล้านล้านองศา หรือ Trillion Degree Fireball ยิงลูกไฟที่ร้อนจัดสูงถึง หนึ่งล้านล้านองศาเซลเซียส ทำลายสิ่งก่อสร้างได้ทันที เกราะป้องกันหรือ เซตตอน Barrier สร้างเกราะรอบตัวสามารถสะท้อนหรือป้องกันลำแสงการโจมตีได้ เคลื่อนย้ายหรือ Teleportation เคลื่อนย้ายร่างกายในระยะสั้นได้ทันที เหมาะสำหรับหลบหรือโจมตีจากจุดที่ไม่คาดคิด ดูดซับและสะท้อนกลับหรือ Energy Absorption and Reflection มีแผ่นดูดพลังงาน Absorption Plate ที่หน้าอกสามารถดูด Specium Ray หรือพลังโจมตีจากอุลตร้าแมนแล้วสะท้อนหรือยิงกลับด้วยพลังสูงกว่าเดิม ลูกไฟหรือ Red Beam ยิงพลังงานจากหน้ากากหรือส่วนบนของร่างกาย ใช้โจมตีศัตรูตรงๆ หากทางเราตรวจพบข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวไหนอีก ทางเราจะรีบแจ้งให้คุณทราบโดยเร็วที่สุดโปรดติดตาม